ไหนเบส
เบสคุยกับป๊าป๊าดิ
เบส
เบส
เบส เบส เบส โถเรียกแล้วไม่มอง
หันหาป๊าป๊าดิ มองแต่ไอ้นี่ไอ้มิว
เบส
หันหาป๊าป๊าดิ
เบสแล้วเข้ากล้องหน่อย
กี้
เต็มบ้านเต็มหมด บรรยากาศ รอบคันรถ นี่แฟนผมนะครับ46ครับเสื้อที่ผมใส่ไปทำงาน ไอตาล
ไอ้ตา
นี่หมาทั้งหลายดูนะครับแย่ง พื้นที่หมดเบสเบสหันหน้ามาเร็ว
เบสคุยกับป๊าหน่อยเร็ว คุยกับป๊าหน่อย
เบสเร็วลงคลิปแล้วเบส
เบสคุยกับป๊าหน่อย
เบสเร็ว
คุยมองแต่ไอ้หมา ป๊าหน่อย ป๊ามองป๊าก่อนมองป๊าป๊าหน่อย
เบส จบคลิปก่อนนะครับโอ้โหนี่เอาเท้าลงไปจุ่มกินเลยนะ อร่อยเลยมันกินขี้เท้าตัวเองนะครับ
แล้วหมาตัวอื่นก็กิน แล้วไอ้พวกนี้ก็ไปกิน
ล้างเท้าแล้วก็ไปกินครับแล้วก็ปล่อยเพื่อนๆไปกินซ้ำนะ โธ่
ไอ้พวกดู
ไปแล้วครับ